โอเคครับวันนี้อยู่กับคาสิโนผมนะครับ จับไดโนเสาร์กวนตีนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ตัวนี้ครับผมนี่ตัวนี้เลยที่จะมาจับกันนะครับ มา ปืนเหมือนเดิมครับผมกระบอกธรรมดานะครับ มา ได้ โอ้ย ผมว่ารีใหม่ดีกว่า ตัวแดกเนื้อด้วยครับผม เนี่ยดูหน่อย อ่าเราต้องร่อนมานะครับ นู่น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  ไม่โดนวะ ต้องเรียกมันมานะครับ เฮ้ยมาเลยดิ แม่งแดกเนื้อนะครับ โอ้โหไม่โดน เอาด้านหลัง มาหน่อยเถอะ นะรีใหม่ เราต้องตามหาโลกที่แท้จริงของเรา ชิบหายแล้วไง อยู่กึ่งทะเลด้วย ก็วิธีการจับตัวนี้ครับหาหน้าผาสักที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันปีนขึ้นมาได้นะครับ นี่อย่างเช่นตรงนี้ตรงนี้ ดูไหน อุ้ย อุ้ย กำลังวิ่งเลย อ้าวอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นี่เหรอ แดกเนื้อเหรอ แป๊บนึงนะไม่ใช่แดกเนื้อเหรอ เรามีหน้าผาอยู่แล้ว นี่ไงใช่ป่ะ เนี่ยตัวนี้เลยเนี่ย อ้าว อ้าวง่ายขนาดนี้เหรอ ไม่ใช่แดกเนื้อเหรอวะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าจะแดกเนื้อ แต่แม้แต่แบบยิงสองทีตายอ่ะโอ้โห มาเราไปหาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วครับผม เราจะมาดูซิว่าเขากินเนื้อหรือเปล่า ถ้ากินเนื้อนี่ตังหายเลยนะ ไหนวะ อ๋อไม่กินเนื้อผมวิ่งไกลเลยผม ถ้ากินเนื้อนี่วิ่งมาหาผมแล้วนะ เดี๋ยว วิ่งไปไหนมึงเนี่ย นู่นไงนู่นไงนู่นไง โอ้ที่เดิมเรา เนี่ยผมไม่กินเนื้อ มันปีนขึ้นมาอีกแน่นอน ใช่ไหม โอ้ไปไกลแล้วผม โอเคครับ เราจะมาไล่อีกครั้งหนึ่งครับ สั้นไปครับ โอเค อ่าอยู่ใกล้ๆแล้วครับผม ตอนแรกนึกว่าคิดกินเนื้อนะ ไหนวะ อู้อยู่ใกล้ผมเลย นั่นไง โอ้โห มันง่ายขนาดนี้วะ อืมผมนี่แหละ อืมโดนแล้วหนึ่งนัดครับผม โอ้ยออกมาออกมา โอ้โห ไม่โดนครับผม โอ้โห เดินแบบเป็นคนได้ไหมนะ เอ้ย เป็นสัตว์เออ ไปทำอะไรตรงนี้วะ อืม เรียบร้อยนะครับ สองนัดตายครับตัวนี้ เรายิงไปตั้งหลายนัด มา อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไหน จะมาทำสารคดีกุนตีน มองไปเห็นแต่ต้นไม้ ไก่นก ไปแล้ว เอ้ย ไปแล้ว นะครับ ไปแล้ว โชคดีเพื่อน ตัวนึงน่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค ขอไม่จับแล้วกัน ขอเท่านี้แล้วกันนะครับ แบบนี้บายสวัสดีครับ